Most of the time when these people be talking, I don't even hear them. I don't. They talk and they talk, but I do not hear shit when I'm near them. I swear to God that I came.
มันรอพร้อมมันรอเข้ากันนั่นน่ะ7 ตัว
ขึ้น
อย่าเพิ่งยิงมันอย่าเพิ่งยิงมันมันมี7ตัว
มันมี20ตัว
หัวร้อนเลยเฮียตัวนั้นตัว
กี่ตัวนะ
ทำไมขึ้นไม่ได้สักทีวะเนี่ย
20
โดดโดดโดดสู้โดด
ผมไปถามมาแล้วเนี่ยไอ้แบงค์มันน้องผมมาเล่นตรงนู้นไง
มีทอมสันนะ
20ตัวพ่อมึงตาย
ไม้นี่
ไหน
หลังนี่
ขอแค่ปืนกลอะ ยา
ไม่มี
ผมนอนอยู่รอบนอกไม่ตายยัง
ตายแล้วมั้ง
นอนอยู่ในบ้าน
โอ้ลูกกระสุนไม่มีแล้วว่ะ
หมดทั้งกระสุนทั้งยา
อ๋อยังไม่ตายเลย
มันไม่ตายอ่ะไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะ
หลุด
เอาแหลกเซิร์ฟดี
เอาของผมหายหมดเลย ใครมันเอาของผมไปวะ มีคนโดของว่ะ
เยอะชิบหายเลยเฮีย
ล้มหนึ่ง
บ้านไม้มีปืนปะวะ โอ้โหเสียงข้างหูเลย
ไม่ตายวะ ปืนเหี้ยเอ้ย โอ้20คนในสัตว์ใครสู้วะ ไอ้เมื่อกี้โคโค่วิ่งรอบตรงข้างบนหน่อยดึงผมหน่อยผมล้ม ฮัลโหลคุณแน่
ผมเก็บผมฆ่าสอง
อยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปเก็บศพให้ตัวเปล่าอ่ะ
ตรงบ้านผมบ้านผมบ้านผม
ฮัลโหลใครอยู่ข้างบนเอาปืนโยนมาหน่อย
ไม่อยู่
ไม้นี่ผมนะผม
ไม้เหรอ
ไม้มาดิไม้
ใช่ไม่ใช่ผมอยู่กับ
ไม้มา
ตัวมาแจมเยอะเลยว่ะ
กระโดดอยู่กระโดดอยู่ตัวเปล่าผมกระโดดอยู่
ไม้ขอปืนหน่อยไม้ มีไหมมีไหมมีไหม
มีกระสุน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 
เอาปืนดิเพื่อน เอาเอเคไม่มีเลยเหรอ
ไม่รู้ว่าบ้านเราจนแล้วตอนนี้
กำลัง จะวิ่งเข้าบ้านนะรหัส5911ใช่ไหม
โอ้เชี่ย
เฮ้ยมันตายมันตายมันตาย
ผมตัวพีจีผมตัวพีจีผม
ไอถือ RPG วะเนี่ย
อย่าผมอยู่ข้างล่างโอ้ตายเลยมีคนอยู่ข้างล่างคนนึง
กู้มาเก็บศพจริง
ทำไมเตียงผมหายหมดเลยวะ
มันเผาไงมันบุกถึงแคมป์
มัน เผาแล้ว
Sanso.
What?
Aku ada di luar.
ไอ้ฮะไอ้ฮะ
Oh, kami mati.
Aku ada banyak roket.
ไม้ยิงกูตาย
Pergi
เฮ้ยคุณเติ้ลข้างล่างบ้าน
ผมเกิดมาของหายหมดเลยไม่รู้ใครขโมยไป
ผม
Siapa di dalam base?
อยู่บนบ้านไม่รู้ใครแต่ผม
ผมนอนอยู่บ้านแอบไงจะตุ๋ยมัน
Dalam base
บ้านแอบไม่รู้แล้ว
Kami.
ผมอยู่บ้าน
Aku dekat bawah, banyak roket dengan aku.
Okey. Kami pergi.
แดบ
คนได้แค่
เดี๋ยวผมขึ้นไปดูของทำเตียงให้
ไปหมดแล้วเหรอ
Kamu duduk ke mana?
Ada dekat bawah.
ผมไม่มีของว่ะ
Bawah.
ไม่มีผ้าว่ะมีแต่ไม้
ใครวะเนี่ยตัวเปล่าเนี่ย
Aku dengan aku pakai M2.
ผมแวมเอามาเก็บของ
คือบ้านของบ้านผมนี่ของโคตรเยอะเลย
Kami.
ไปหมดแล้วดิ
มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
ไปแล้ว
โดนยิง
บ้านแคมป์มันอยู่ไหนวะ
ตาย
หลัง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โดนพุ่งเราเลยไงวะ
กูบูแล้ว
บูเลยลงไปบูเลย
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงผมไม่เสื้อแดงกระโดดอยู่กระโดดอยู่
ผมตัวเปล่านะวิ่งมา
เดี๋ยวผมเดี๋ยวอ้อมซ้ายให้
เนี่ยอ้อมแล้วอ้อมแล้วผมอ้อมขวาอยู่
โอ้ล็อกเก็ตเยอะมากเลย
โดนหนึ่ง
ไปบึ้มบ้านแคมป์มัน
Pakai baju
ไม่ได้บึ้มไม่ได้บึ้มไม่ได้บึ้มยิงมันยิงเอา
ดึงเขา
เฮ้ยกูยิงกันเองเว้ย
บ้านอยู่ตรงไหนวะนี่
มันอยู่บนเขาอ่ะ
โอ้ยกันพาวเดอร์อยู่เว้ยอยู่เว้ย
ของเรายังอยู่
เยอะเว้ย
ไม้มาตรงนี้ไม้
ประตูที่เราซอยๆอ่ะมันไม่ได้ระเบิด
Pecah baju, mama pecah baju.
Anak face mask.
ตายหนึ่งตัวล็อกเก็ต
โอ้โคตรมืดเลย
ใครเปิดประตูลงมาวะ
ผม มัม
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มาเข้า
เฮ้ยกู
โอ้ได้ปืนเนี่ยปืนกับกล่อง
ใครวะเนี่ยใครโดดใครโดดกุ้งกุ้งกุ้งนี่กุ้ง
พี่
โอเคโอเคโอเค
มามา
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยจะตายแล้วจะตายแล้ว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
Mana kamu Sandro?
Ni dia.
ไอ้กุ้งอยู่ข้างบนป่ะเมื่อกี้ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ป่ะเอากุ้งอยู่ไหนอะ
นี่ตรงไฟกลางกลางเลยอะกลางกลางเลยกลางกลาง
หายแล้วคนอื่น
ใครอยู่เนี่ยอุ้ยโหตายเลยโดนเพื่อนเลยพวก
โดนยิง
เอ้า
โอเค
ใครยิงวะ
ไม้มันรู้ตัวนี้ไม้รู้ตัวนี้ตัวนี้เยอะตัวนี้เยอะตัวนี้เยอะ
เฮ้ยตัวผมที่ตายอ่ะของเยอะริมแม่น้ำอ่ะมีปืน3กระบอกอ่ะ
เดี๋ยวผมรู้ให้โทษโทษโทษ
sorry
เฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
อย่า
ก็เอาแต่มั้ง
เราต้อง
มีคนเดินไปเก็บของแล้ว
กันกันพวกมาเติมแล้วกันพวกนี้มันลง
ของผม มีคนเก็บของผม
ใครอยู่ฝั่งนู้นวะใครอยู่ฝั่งนู้นวะ
มีคนเก็บของผมเก็บยิงเลย
ไม้กระโดดอยู่
ไม่มีผ้ากับไม้
ใครรุดของอยู่นั่นน่ะ
ไม้
โอเคโอเค
บนหัวกุ้งบนหัวบนหัวบนหัว
ครับนะ
ใครอยู่บนหินบ้างบอกหน่อยโหลโหล
บนหัวกุ้งบนหัว
ยิงบนหอ
ปอบ้านเราเดินเข้าได้นะ
เก็บของมาแล้วกลับบ้าน
ผมไป
เก็บของแล้วกลับเลยเก็บของแล้วกลับเลย
เรียนตรงไหนก็ได้ข้างนอก
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงสไนใส่กูเนี่ยกูโดดอยู่เนี่ย
ผมหาผ้าก่อน
ไอ้แล้วกุ้งยิง
มันบล็อกตู้แล้วใช่ไหม
นี่ไง
น่าจะบล็อกข้างล่าง
กูเหรอมึงไอ้สัตว์
ขอเลยกุ้งข้ามน้ำเลยเก็บของ
ของกูเต็ม
ของกูก็เต็ม
ที่มีผ้าว่ะ
ยิง snipe ให้เดี๋ยวพี่ยิง snipe ให้เก็บของเลย
ไอ้คนอยู่บ้านพี่นาริตเปิดประตูให้หน่อยดิ
มา
ประตูอะไรเปิดได้นี่
ผมเปิดไม่ได้ผมยังไม่ได้ใส่รหัส
5911ที่อยู่ข้างบนเลย
ผมเปิดไฟเดินอยู่ตรงบ้าน
นั่นแหละ
ปอครับ
ข้างบนนั่นแหละผมเอาของขึ้นมาเก็บไว้ของ
ตรงไหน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 เอาเนี่ยเปิดแล้วเนี่ย
เนี่ยลูกกระสุนกูเหลือ6นัด
ที่ผมนะที่ผม
ผมเปิดเขาเพลิงอยู่นะ
ปอครับเตียงอยู่ปอตู้ของเราไม่โดนบล็อก
ใครมีกระสุน AK เยอะมั่ง
ถ้าตู้ไม่โดนบล็อกก็รีตู้ก็รีบอุดบ้านก็จบแล้วง่ายแล้ว
ใครเนี่ยเงินวะ
เก็บของเนี่ย
ยิงตู้แตกมันยิงตู้แตก
No one outside right?
ไม่โดนนะ
เดี๋ยวคุณแด้จัดการครับตู้
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วตัวนึง
มันจะเข้ามาอีกใช่ปะ
บล็อกบ้านซ่อมบ้าน
ไม้มันไม่มี
เดี๋ยวผมไปตัดให้
ปอผมวางเตียงให้ปอได้แล้ว
เดี๋ยวจะรอคุณดาวเนี่ย
ไม่รอวางในบ้านเลย
บึ้มแคมป์มาหน่อยได้ไหมบึ้มแคมป์มาหน่อย
ของไม่มี
มันอยู่ไหนอะ
เนี่ยมันอยู่แคมป์วิ่งไปวิ่งมาเนี่ย มันลงมาแล้วตัวเปล่าลงมาแล้วตัวเปล่าลงมาแล้ว ตัวเปล่าหนีหมด
ใครยิงผมอ่ะ
กุ้งกุ้งกุ้ง
ไอ้สัว
สู้ของสู้อ่ะมาเก็บเร็วดิ
สู่อยู่ตรงไหนอะตรงหินเหรอ
ไม่ผมตีเตียงอยู่เมื่อกี้
ตัวในอยู่กับพี่นะ
ถ้าไม่ใช่ก็จะได้ยิงไง
มันอยู่บนบ้าน
ตัวเปล่าลงมาแล้วนะ
โอเคอันนี้ผมกำลังไปชาร์จนะ
ฮัลโหลฮัลโหลใครมีลูกกระสุนมั่งเนี่ยเอามาให้
มีอยู่ไหนครับ
อยู่บนบ้านเลยอะครับ
บ้านใคร
ผมวะ
แวมแวมอยู่ไหนอะ
ไม้เปล่า
เนี่ย
คุณอลิสอะครับบ้าน
คุณไปด้วย
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ใจร้ายจังวะ โอ้โหปิดบันไดใส่
เอาไว้ตรงกล่องกลางบ้านนี้ก็ได้
กุ้งมาเนี่ยกุ้งมาเนี่ย
เออ
กุ้งรู้ของอยู่วะมา
Samsung.
Pergi pergi pergi.
Tak taruh beg aku, tolong taruh.
ไปเลยเพื่อนไปเลยกระหน่ำมันเพื่อนของมันหมดแล้ว
นี่แหละใครขึ้นมา
โอเคโอเค
จัดแม่ง
ไม่รู้แต่ละพวกกูเป็นใคร
ผมเป็นสไนให้ข้างบนเอง
ด้วย
ผมอยู่บ้านเตานะกำลังไป
มันอยู่บ้านแคมป์ใช่ไหม
เก็บของ
โอเคโอเคขอบคุณครับ
มีปืนเต็มเลย
โอเคโอเค
ตายเฮียกุ้งซ้ายมือ
ซ้ายมือเหรอตายหนึ่งบนแคมป์จบนะ
จะบึ้มบ้านแคมป์มาแล้วนะจะบึ้มบ้านแคมป์มาแล้ว
บึ้มแล้วบึ้มแล้ว
ไปด้วยไปด้วย โอ้ยบ้านสูงยังวะ
เดี๋ยว
มันเปิดประตู
ไม้เอง
เนี่ยอ๋อ
โดน
มันอยู่ข้างในใช่ป่ะ
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
อย่ายิงผมนะ อย่ายิงผมนะของอยู่
Saya.
เฮ้ยเข้ามาเข้ามาผมอยู่ในแคมป์แล้วเร็วเร็วเร็วเข้ามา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 มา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 
ไอ้กุ้งตายอะประเด็นอะ
ถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อด้วย
อยู่สิ
ใครเป็นใครวะ
ผมอยู่ในบ้านแคมป์มันแล้วเร็วๆเข้ามา
ใครอยู่ชั้นสองอ่ะใครอยู่ชั้นสอง
กุ้ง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 อยู่บนนั้นดิมหน้าต่างเนี่ยกุ้งกุ้งอยู่หน้าต่างเนี่ย
ใครยิงอ่ะใครยิงผมอ่ะ
ใครจุดไฟใครจุดไฟ
ครับไม้
ว่าไงรูปหล่อ
ดักกันดักกันดักกัน
ของคืนมันอ่ะ
นี่ปืนสองนัดใครจุดไฟเนี่ย
ไม้รับไม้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 ตัวดำตัวดำตัวดำถือทอกนะ
เร็วๆมาบ้านเข้ามาในบ้านแคมป์มันก่อนได้ไหม คนที่อยู่ข้างนอก
แล้วแป๊บ
ใครมีของ
ผมอยู่ข้างบนในบ้านเนี่ยอย่ายิงอย่ายิงในบ้านอ่ะ
ไม้นะไม้นะไม้นะ
ผมกำลังวิ่งเข้าบ้านแคมป์ผมกำลังวิ่งเข้าบ้านแคมป์
อย่าเพิ่ง loot อย่าเพิ่ง loot อย่าเพิ่ง loot คุมก่อนอย่าเพิ่ง loot ใจเย็นเย็น
ไม่ loot ไม่ได้ผมไม่มีปืน
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปซ่อมบ้านให้
Jump jump.
ใครอยู่บนหินใครอยู่บนหิน หน้าบวกมันอยู่อ่ะ
Down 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 tu.
ฆ่ามันฆ่ามัน ไอสัตว์ตายแล้วมึง
ปั๊ม go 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 go
ขอยาหน่อย ไม่มียาไม่มียา
เดี๋ยวไปอุดบ้านใคร
เดี๋ยวผมไปล่าต่อนะใจเย็น ใครอยู่บนบ้านแคมป์มันอ่ะ
ใครยิงแถวบ้านน่ะ
ไม่รู้ดินั่นน่ะใครยิงอ่ะ